สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่ ยี่สิบเก้าเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เราไปดูสถานการณ์ในพื้นที่ทางรัฐฉานใต้หรือรัฐกะเหรี่ยงนะครับนี่ก็ยังมีกองกำลังทหารมินองไลน์เสริมกำลังเข้าไปอย่างหนักหลายวันที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ทหารมินองไลน์เข้าไปในหมู่บ้านพี่น้องประชาชน หรืออาจจะไปขอหมูหมาเป็ดไก่พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเล็กหมู่บ้านน้อยในเขตเมืองลอยก่อนะครับกองกำลังทหารมินองไลน์เข้าไปในหมู่บ้านแต่ไม่เจอใส่พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นะครับหลบหนีตั้งแต่กองกำลังทหารมินองไลน์จะเข้ามาในพื้นที่นะครับ หลังจากนั้นกองกำลังทหารมินองไลน์ไม่พอใจพี่น้องชาวบ้านที่หลบหนีออกไปจากพื้นที่ยิงปืนข่มขู่พี่น้องชาวบ้านเอาไฟจุดเผาบ้านเรือนพี่น้องประชาชน มีไฟไหม้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ หลังแล้วหมูหมาเป็ดไก่พี่น้องชาวบ้านหายไปจนหมดในหมู่บ้านนะครับกองกำลังทหารมินองไลน์มีกันประมาณ แปดสิบ นายพยายามจะเข้าไปในหมู่บ้านไปขออาหารการกินพี่น้องชาวบ้าน หลังจากนั้นทหารเคนเดียบร่วมกับกลุ่มเยาวชนวางแผนกันใช้โดรนเข้าโจมตีในช่วงเวลาบ่ายโมงกว่าๆของเมื่อวานนี้กองกำลังทหารมินองไลน์ทาง แปดสิบ นายกำลังจะเดินทางเข้ามาในสถานีตำรวจแห่งหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่กลุ่มเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นใช้โดรนติดกับระเบิดแล้วไปโยนใส่สถานีตำรวจที่อยู่ในพื้นที่ทำให้ทหารมินองไลน์แตกตื่นกันเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากน้องๆเยาวชนใช้โดรนประมาณสองคันติดกับระเบิดประมาณหกลูกนะครับแล้วไปโยนใส่พวกมินองไลน์อย่างหนักทำให้ทหารมินองไลน์แตกตื่นกันเกิดขึ้นแล้ววิ่งหนีไปซ่อนอยู่ตามต้นไม้ต่างๆกลุ่มเยาวชนที่อยู่ตามภาคพื้นดินไม่กล้าบุกเข้าโจมตีกองกำลังทหารมินองไลน์กลุ่มนี้นะครับเนื่องจากมีกันจำนวนมากอาวุธครบมือทั้งปืนใหญ่ปืนเล็กประจำการอยู่ในพื้นที่น้องๆเยาวชนก็เลยใช้โดรนเข้าโจมตีแล้วถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่นะครับ หลังจากนั้นกลุ่มเยาวชนมารวมกลุ่มกันอีกทีหนึ่งรู้ว่าค่ายฐานพวกมินองไลน์ประจำการอยู่ในพื้นที่มีทหารประมาณ สี่สิบ นายที่กำลังไปลาดตระเวนแล้วจะเดินเข้ามาในค่ายแห่งนี้นะครับน้องๆเยาวชนก็ใช้โดรนติดกับระเบิดประมาณสี่ลูกกองกำลังทหารมินองไลน์เดินทางเข้ามาในค่ายแห่งนี้กลุ่มน้องๆเยาวชนโยนระเบิดใส่พวกมินองไลน์อย่างหนักทำให้ทหารมินองไลน์เสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสามนายบาดเจ็บอีกจำนวนมากส่วนที่เหลือวิ่งหนีออกไปจากพื้นที่นะครับกองกำลังทหารมินองไลน์ มีค่ายมีฐานอยู่ในพื้นที่ชอบไปตรวจค้นขออาหารการกินพี่น้องชาวบ้านอยู่บ่อยครั้งถ้าพี่น้องชาวบ้านไม่ให้กองกำลังทหารมินองไลน์ก็จะเอาไฟจุดเผาบ้านเรือนทำให้พี่น้องชาวบ้านบาดเจ็บล้มตายกันเกิดขึ้นเกือบทุกวันนะครับน้องๆเยาวชนก็เลยใช้โดรนเข้าโจมตีเมื่อวานนี้สองพื้นที่ด้วยกันทำให้ทหารมินองไลน์แตกตื่นกันเกิดขึ้นนะครับ ในพื้นที่ลัดกะเหรี่ยงในเขตเมืองลอยก่อกองกำลังทหารมินองไลน์พยายามจะเสริมกำลังเอาอาหารการกินไปให้กับพวกพ้องตัวเองแต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จนะครับเนื่องจากกลุ่มเยาวชนหรือกับทหารเคนเตียบที่อยู่ในพื้นที่เฝ้าอยู่ตามเส้นทางต่างๆไม่ยอมให้กองกำลังทหารมินองไลน์ขนอาหารการกินมาให้กับพวกพ้องตัวเองที่อยู่ในพื้นที่ทหารมินองไลน์ก็เลยเข้าไปในหมู่บ้านขอหมูมาเป็ดไก่พี่น้องชาวบ้านถ้าพี่น้องชาวบ้านไม่ให้ทหารมินองไลน์ก็จะเอาไฟจุดเผานะครับน้องๆเยาวชนก็เลยไม่พอใจเกิดขึ้นใช้โดรนเข้าโจมตีใส่พวกมินองไลน์อย่างหนักเมื่อวานนี้สองพื้นที่ทำให้ทหารมินองไลน์เสียชีวิตไปหลายนายนะครับ เช้าของวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าพี่น้องชาวบ้านถ่ายรูปภาพไว้ได้ว่ากองกำลังทหารมินองไลน์ ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาในพื้นที่โยนกล่องมาลงให้กับพวกพ้องตัวเองที่มีฐานอยู่เนินดอยแห่งหนึ่งที่อยู่ในเขตเมืองลอยก่อนะครับมีอยู่สองกล่องด้วยกันโยนลงมาจากเฮลิคอปเตอร์มาให้กับพวกพ้องตัวเองที่อยู่ในฐานแห่งหนึ่งนะครับอาจจะเป็นอาหารการกินหรือลูกกระสุนใหญ่เพื่อจะมาสมทบทัพตัวเองนะครับ ทางภาคพื้นดินกองกำลังทหารมินองไลน์พยายามจะเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่แต่ถูกกลุ่มเยาวชนหรือกลุ่ม PDF ท้องถิ่นร่วมกับทหารเคนเตียบสกัดกั้นไม่ยอมให้พวกมินองไลน์เสริมกำลังเข้ามา ก็เลยใช้เฮลิคอปเตอร์โยนกล่องลงมาประมาณสองกล่องให้กับพวกพ้องตัวเองที่อยู่ในฐานเนินดอยแห่งหนึ่งใกล้กับเขตเมืองลอยก่อนะครับพี่น้องชาวบ้านถ่ายภาพไว้ได้ว่าทหารมินองไลน์พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อจะมาช่วยเหลือพวกพ้องตัวเองที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆมีฐานใหญ่อยู่หลายพื้นที่ด้วยกันแต่ทหารมินองไลน์เสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ไม่ได้ก็เลยต้องใช้เฮลิคอปเตอร์โยนกล่องลงมาให้กับพวกพ้องตัวเอง ที่อยู่ในเขตเมืองลอยก่อนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐยะไข่นี่ก็มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักหลายวันที่ผ่านมา ในพื้นที่รัฐยะไข่ในเขตเมืองมองตอมีกองกำลังทหารมินองไลน์มีฐานใหญ่อยู่ในพื้นที่ทหารประมาณสองร้อยห้าสิบนายประจำการอยู่นะครับแล้วทหารเอหรือทหารอารักันพยายามจะบุกเข้าโจมตีตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกที่ผ่านมา มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักนะครับทหารเอหรือทหารอารักันก็ใช้ปืนใหญ่ปืนเล็กโจมตีใส่ฐานทัพพวกมินองไลน์แล้วพวกมินองไลน์ก็ใช้ปืนใหญ่ยิงตอบโต้เช่นกันนะครับทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นสองวันที่ผ่านมาทำให้ทหารมินองไลน์เสียชีวิตไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยนายแล้วบาดเจ็บอีกจำนวนมากส่วนที่หลบหนีออกไปจากฐาน วิ่งหนีเข้าไปในป่าตามทุ่งนาต่างๆทหารอารักันไปจับกุมได้อีกประมาณหกสิบกว่านายนะครับตอนนี้ในพื้นที่ราชไข่ทหารมินองไลน์สูญเสียอย่างหนักนะครับสองวันที่ผ่านมาเสียชีวิตประมาณหนึ่งร้อยนาย แล้วเสียอาวุธปืนทั้งปืนใหญ่ปืนเล็กอีกจำนวนมากนะครับ กองกำลังทหารมินองไลน์ที่อยู่ในพื้นที่รัฐยะไข่ไม่ยอมถอยทัพออกไปจากพื้นที่นะครับ ทหารอารักันเคยประกาศเตือนว่าให้กองกำลังทหารมินองไลน์ถอยทัพออกจากรัฐยะไข่ให้หมดแต่กองกำลังทหารมินองไลน์ อาจจะคิดว่าพวกพ้องตัวเองมีกันจำนวนมากก็เลยไม่ยอมถอยออกไปจากพื้นที่ทหารอารักันก็เลยบุกเข้าโจมตีอย่างหนักนะครับสองวันที่ผ่านมาสูญเสียทหารประมาณหนึ่งร้อยนายพร้อมกับอาวุธปืนใหญ่ปืนเล็กอีกจำนวนมากนะครับเมื่อวานนี้พี่น้องชาวบ้านบอกกับผู้สื่อข่าวว่าเห็นรถขบวนกองกำลังทหารมินองไลน์ประมาณแปดสิบกว่าคัน ทหารหลายร้อยกว่านาย เข้ามาในพื้นที่เขตเมืองหม่องตออีกจำนวนมากอาจจะมาช่วยเหลือพวกพ้องตัวเอง ที่หลบหนีเข้าไปในป่านะครับแต่ทหารส่วนที่เหลือที่หลบหนีอยู่ตามทุ่งนา ถูกทหารอารักันหรือทหารเอจับกุมไว้ได้นะครับประมาณหกสิบกว่านายถอดเสื้ออยู่แล้วเอาเชือกมัดมือไขว้หลังอยู่ในพื้นที่ให้เดินออกไปนะครับ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตเมืองมองตอเริ่มจะหวาดกลัวกันเกิดขึ้นกลัวกองกำลังทหารมินองไลน์จะมาใช้เครื่องบินเข้าโจมตีเวลาพ่ายแพ้ทุกครั้งส่วนมากก็จะใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตีแล้วจะทำบ้านเรือนพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหายพี่น้องชาวบ้านเสียชีวิตกันเกิดขึ้น เกือบทุกครั้งที่ใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตีนะครับพี่น้อง ยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ